สวัสดีค่ะ ช่อง JTP SerieS นะคะ จะมาเล่าเรื่องย่อภาพยนตร์ Jurassic World ให้ฟังกันนะคะ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะ มีชื่อไทยว่ากำเนิดไดโนเสาร์เข้าฉายปี สองพันสิบห้า ซึ่งกำกับโดย คอลิน เทโวโร ผู้ให้เสียงเป็นมิสเตอร์ ดี เอ็น เอ ซึ่งภาคนี้ดำเนินเรื่องบนเกาะอิสลานูบลา เหมือนในเรื่อง Jurassic Park ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม หนังเรื่องนี้ทำรายได้ไป หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากต้นทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ซึ่งเป็นภาคที่ทำรายได้มากที่สุด และเว็บ Rotten Tomatoes ให้คะแนน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปชมกันเลยค่ะ ภายในห้องทดลองแห่งหนึ่ง มีลูกไดโนเสาร์ถือกำเนิดขึ้นมาจากฟองไข่ อีกด้าน สองพี่น้องชื่อแซคและเกรย์กำลังเดินทางไปที่ Jurassic World โดยมีสกอตและแคเรน พ่อแม่ที่คิดจะหย่าร้างกันมาส่งทั้งคู่ เมื่อพวกเขามาถึงสนามบินชื่อควนซานตามาเรียในประเทศคอสตาริกา ก็ต้องต่อเรือเฟอร์รี่ไปที่เกาะอิสลานูบลา ระหว่างเดินทางเกรย์เล่าให้พี่ชายฟังว่า Jurassic World เปิดตัวครั้งแรกด้วยไดโนเสาร์แปดสายพันธุ์ ปัจจุบันมีพวกกินพืช สิบสี่ ชนิด และพวกกินเนื้อ หก ชนิด และต้องให้อาหารหนักกว่า ห้าสิบ ตันต่อวันในการเลี้ยงพวกมัน เมื่อมาถึง ซาร่า ผู้ช่วยส่วนตัวของแคร์เดริง น้องสาวของแม่ก็พาทั้งคู่มายังห้องพักระดับ วี ไอ พี ทำให้เกรย์เปิดหน้าต่างออกไปชมวิวทิวทัศน์ของสวน Jurassic World ขณะเดียวกัน แคร์ตำแหน่ง Operation Manager พาผู้ถือหุ้นส่วนของบริษัทมาเที่ยวชมห้องวิจัย ซึ่งเธอเล่าว่าเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยตื่นเต้นกับไดโนเสาร์เหมือนก่อนแล้ว บริษัทเลยใช้เทคโนโลยีตัดแต่งพันธุกรรมของพวกมัน จนได้ Indominus Rex หรือ ไอ เร็กซ์ ขึ้นมา ส่วน Geneticist หรือนักพันธุศาสตร์ ชื่อดอกเตอร์เฮนรี่วูกล่าวเสริมว่ามันมีลำตัวยาว สิบห้า เมตร มากกว่า T-Rex ถึง สาม เมตร อีกด้านแซคและเกย์รู้สึกตื่นตาตื่นใจที่ได้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในศูนย์นวัตกรรมของบริษัทมากมาย สักพักพวกเขาก็ได้พบกับน้าสาว ซึ่งไม่ได้เจอหน้ากันมา เจ็ด ปี แคร์จึงสั่งให้ซาร่าดูแลพวกเขาต่อ โดยสัญญาว่าจะให้ทั้งคู่ชมห้องควบคุมในวันพรุ่งนี้แล้วกลับไปทำงาน เมื่อเธอเข้ามาด้านใน โรเวอรี่เลยเปรยว่าไดโนเสาร์ในจูราสสิคพาร์คเป็นของจริง ไม่ได้ใช้พวกกลายพันธุ์เหมือนที่นี่ ส่วนเธอบ่นเรื่องระบบรักษาความปลอดภัย ที่ปล่อยให้เพชีเซฟาโรซอรัสหลุดออกมาอีกแล้ว แต่โรเวอรี่อยากให้เธอเห็นใจมัน เพราะมันมีเลือดเนื้อเหมือนคน ต่อมาเธอขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปกับไซมอนเมสซารีนี ซี อี โอ ของบริษัท ซึ่งถามว่าผู้ชมสนุกกันไหม และพวกไดโนเสาร์มีความสุขหรือเปล่า แต่เธอกลับตอบเรื่องผลประกอบการของบริษัทแทน เขาจึงบอกให้เธอเลิกพูดเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะปู่จอห์นแฮมมอนด์ผู้เลือกให้เขาดูแลที่นี่แทน ยังไม่เคยพูดถึงเรื่องกำไรสักครั้ง และ Jurassic World จะทำให้มนุษย์รู้ตัวว่าเล็กจ้อยแค่ไหน เมื่อมาถึงคอกของ ไอ เร็กซ์ เธอก็เล่าว่าก่อนหน้านี้มันเคยกัดแขนคนให้อาหารจนเกือบขาดมาแล้ว ส่วนไซมอนถามเรื่องที่กระจกร้าว เธอตอบว่ามันพยายามพังเข้ามา สักพักเขาก็เห็นมันขยับตัวอยู่ในดงต้นไม้ จึงเปรยว่าผู้ใหญ่ต้องฝันร้ายที่เห็นมันแน่ๆ เธอเล่าต่อว่ามันเป็นเพศเมีย สามารถตรวจจับความร้อนได้เหมือนงู และเคยมีพี่สาวแต่นางกินไปแล้ว เขาจึงสั่งให้เธอไปตามตัว ethologist หรือนักพฤติกรรมวิทยา ชื่อโอเวนเกรดี้จากบริษัทในเครืออินเจน มาตรวจดูว่ากรงนี้ปลอดภัยหรือเปล่า อีกด้านมีน้องหมูวิ่งหนีอย่างเอาเป็นเอาตายเข้าช่องผนังไป โดยมีแรปเตอร์สี่ตัวตามมา ซึ่งดูแลโดยโอเว่น อดีตหน่วยซีล พวกมันมีชื่อว่า บลู ชาลี เดลต้า และเอ็กโค ตามลำดับ และเขาสนิทกับตัวที่ชื่อบลูมากที่สุด ต่อมาวิกฮอลกิน หัวหน้าแผนกของโอเว่นก็เข้ามาชื่นชมที่เขาควบคุมพวกแรปเตอร์ได้ และพยายามโน้มน้าวให้เขานำพวกมันมาใช้ในกองทัพ เพราะพวกมันมีความภักดีมากกว่ามนุษย์ ทันใดนั้น พนักงานคนหนึ่งก็ถูกฉุดกระชากให้ตกลงมาในคอกของแรปเตอร์ พอโอเว่นเห็นจึงรีบเข้าไปห้ามพวกแรปเตอร์ทันที และสั่งไม่ให้คนอื่นยิง ไม่งั้นพวกมันจะไม่ไว้ใจเขาอีกเลย พอแบร์รี่พาตัวพนักงานออกมา โอเว่นก็สั่งให้เพื่อนปิดกรง แล้วหาจังหวะกลับเข้ามาข้างในได้สำเร็จ ท่ามกลางสายตาของวิก อีกด้านพวกเด็กๆที่มาเที่ยวก็สนุกกับการขี่ไดโนเสาร์และเล่นกับมันอยู่ในสวนแห่งหนึ่ง พอเห็นซาร่าคุยโทรศัพท์ แซคและเกย์ก็แอบหนีไปที่คอกทีเร็กซ์เพื่อชมการให้อาหารมัน ซึ่งมีแพะตัวหนึ่งตกเป็นเหยื่อ เมื่อแคเรนโทรหาแซคและรู้ว่าน้องสาวไม่ได้ดูแลอยู่ เธอก็โทรไปถามแคร์ว่าทำไมถึงปล่อยให้หลานอยู่ตามลำพัง เธอขอโทษและสัญญาว่าพรุ่งนี้จะอยู่กับหลานทั้งวัน หลังจากนั้นเธอเดินมาส่งให้โอเว่นไปตรวจกรงของไอเร็กซ์ เนื่องจากเขาควบคุมพวกแรปเตอร์ได้ ซึ่งเขาบอกว่านั่นเป็นเพราะเขาผูกพัน และเห็นคุณค่าของชีวิตพวกมัน แต่เธอไม่สน สั่งให้เขาไปเปลี่ยนเสื้อพร้อมกล่าวว่าไดโนเสาร์ไวต่อกลิ่นเหม็นสาบและเดินไปที่รถ อีกด้านแซคกับเกย์กำลังดูการให้อาหารของโมซาซอรัสอยู่ในสวนน้ำ ซึ่งทุกคนก็ตื่นเต้นที่ได้เห็นพวกมัน หลังจากนั้นอัฒจันทร์ก็เลื่อนลงมา เพื่อให้ผู้ชมได้เห็นมันขณะอยู่ใต้น้ำ ทำให้พวกเขายิ่งพอใจ เมื่อมาถึงคอกของไอเร็กซ์ เธอก็พูดให้พวกเขาฟังว่านางจะทำให้ที่นี่ดังยิ่งขึ้น เขาเลยถามว่ามันเป็นพันธุ์อะไร เธอตอบว่าจีโนมหลักคือ ที เร็กซ์ ส่วนที่เหลือเป็นความลับ แล้วสั่งให้วิศวกรให้อาหารมัน เขาจึงถามต่อว่าเคยให้มันออกจากที่นี่บ้างไหม เพราะสัตว์ที่อยู่ตามลำพังจะเข้าสังคมไม่เป็น แต่แรปเตอร์มีพี่น้องและจำหน้าเขาได้เหมือนกับพ่อตัวเอง เลยเกิดความเชื่อใจ แต่ไอเร็กซ์ผูกพันกับปั้นจั่นให้อาหารเท่านั้น สักพักเธอก็ใช้เครื่องมือค้นหาตัวนาง ซึ่งตรวจไม่พบสัญญาณความร้อน ส่วนโอเว่นชี้ให้เห็นรอยบนกำแพงเหมือนมันหนีไป ทำให้เธอพูดว่าเธอหาตัวมันได้จากศูนย์ควบคุม เพราะมันมีเครื่องติดตามฝังอยู่ เธอเลยรีบไปที่นั่นและโทรสั่งลอรี่ให้เขาตามตำแหน่งของมัน ในขณะที่โอเว่นกับวิศวกรเข้ามาตรวจรอยเล็บของมัน ทำให้วิศวกรสงสัยว่ากำแพงสูงเกิน สามสิบ เมตรมันจะปีนออกไปได้ยังไง ทันใดนั้นลอรี่แจ้งว่านางยังคงอยู่ในคอก โอเว่นจึงตะโกนให้ทุกคนหนี แต่มันโผล่มาดักหน้าไว้และจับคนงานขึ้นมาเขมือบเป็นรายแรก ส่วนวิศวกรหนีทันทำให้ไซมอนสั่งปิดประตู แต่ไม่ทันการเพราะมันแทรกตัวออกมาได้ โอเว่นจึงหนีเข้ามาใต้ท้องรถ พอมันเดินหาเหยื่อได้สักพักก็เจอตัววิศวกร ตาอ้วนเลยได้ไปเกิดใหม่ โอเว่นเห็นดังนั้นจึงรีบตัดสายน้ำมันรถนำมาพรมร่างกายของตัวเอง พอมันเหม็นน้ำมันเลยหมดอารมณ์เสพทำให้เขารอดตาย เมื่อแคลร์มาถึงห้องควบคุม ทุกคนก็นิ่งเงียบจนเหมือนอยู่ในป่าช้า แคลร์จึงบอกว่าถ้ามันเข้าใกล้รั้ว เครื่องติดตามตัวจะทำให้มันโดนไฟฟ้าช็อต พอวิเวียนคิดจะประกาศเตือนผู้ชม ไซมอนก็สั่งให้วางสาย และสั่งให้เจ้าหน้าที่จับมันเงียบๆ ส่วนแคลร์พูดว่า ตอนนี้มันห่างจากฝูงชนประมาณ แปด กิโลเมตร เรายังจัดการทัน อีกด้าน วิกถามว่าแรปเตอร์วิ่งได้เร็วแค่ไหน เบอร์รี่ตอบว่าสูงสุด แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยามที่มันหิว พอวิกได้สัมผัสตัวกับเดลต้า มันก็ไม่พอใจทันที สักพักเบอร์รี่ได้รับการแจ้งเตือนว่าไอเร็กซ์หลุดออกมา วิกจึงโทรหาอีกคนและพูดว่าในที่สุดโอกาสก็มาถึง ระหว่างนั้นพวกผู้ชมก็ดูฝูงเกลิไมมัสวิ่งไปตามทุ่งหญ้า และมีบางส่วนพายเรือท่ามกลางเหล่าไดโนเสาร์ที่กำลังดื่มน้ำ หลังจากนั้นโอเว่นก็วีนเรื่องที่มันพรางตัวได้และมันฉลาดมากที่ขดผนังหลอกพวกเขา พอเห็นพวกเจ้าหน้าที่เข้าใกล้ตัวมัน โอเว่นเลยอึ้งที่พวกเขาไม่มีอาวุธหนักไว้ป้องกันตัวเลย ไซมอนจึงบอกว่าเพราะมันมีมูลค่า ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์ ทำให้โอเว่นสั่งให้เรียกทุกคนกลับมาก่อนที่จะตายกันทั้งหมด ไม่นานนัก หัวหน้าชุดก็เจอก้อนเนื้อชิ้นหนึ่งที่มีเครื่องติดตามฝังอยู่ โอเว่นเลยพูดว่ามันจำตำแหน่งที่ฝังได้แล้วกัดออกมา พอเห็นเลือดตกลงมา หัวหน้าชุดก็เงยหน้าขึ้นมอง เช่นเดียวกับคนอื่น ทันใดนั้นมันก็โผล่มาจัดการเขาเป็นรายแรกด้วยการเหยียบจมดิน แม้คนที่เหลือจะพยายามช็อตมันด้วยไฟฟ้า แต่ถูกมันสวนกลับจนค่อยๆตายทีละคน และแล้วสัญญาณชีวิตของคนสุดท้ายก็หายไป โอเว่นจึงสั่งให้อพยพทุกคนทันที แต่แคร์พูดว่ามันจะทำให้ที่นี่โดนปิด โอเว่นเลยอธิบายว่านางเป็นพันธุ์ผสมที่ถูกเลี้ยงในที่แคบ พอนางได้เห็นทุกอย่างเป็นครั้งแรก นางจะฆ่าทุกสิ่งที่เคลื่อนไหว เพราะนางไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ลำดับไหนในห่วงโซ่อาหาร ดังนั้นต้องฆ่านางซะ แคร์จึงไล่เขาไป ทำให้โอเว่นบอกให้ไซมอนไปถามหาจุดอ่อนของมันจากคนที่สร้างมันขึ้นมา แคลร์เลยสั่งให้หยุดให้บริการในเขตเหนือ แต่กว่าที่การแจ้งจะไปถึง แซกกับเกก็ขึ้นเรื่องไจโรสเฟียร์แล้ว และนั่นทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่พอใจ ด้านไซมอนเข้ามาถามเฮนรี่ถึงสาเหตุที่มันหลบการตรวจจับความร้อนได้ เขาตอบว่าเขาใส่ยีนของปลาหมึก กบต้นไม้และงู เพื่อช่วยในการเจริญเติบโตของมัน ไซมอนเลยถามว่าใครสั่ง เขาตอบว่าไซมอนนั่นแหละ ที่อยากเห็นมันตัวใหญ่ขึ้น ทำให้ไซมอนสั่งปิดห้องวิจัย เฮนรี่จึงสวนว่าไดโนเสาร์ทุกตัวในนี้ถูกเติม ดี เอ็น เอ ของสัตว์ชนิดอื่นมาตลอด ไซมอนโต้ว่าเขาไม่ได้สั่งให้สร้างปีศาจ เฮนรี่เลยเถียงว่าแล้วแต่มุมมอง เพราะแมวก็ถือเป็นปีศาจสำหรับนกขมิ้นเหมือนกัน ระหว่างนั้นสองพี่น้องกำลังเพลิดเพลินไปกับการชมพวกไดโนเสาร์ แม้แคร์จะโทรมาเตือนแต่สัญญาณไม่ค่อยดี เพราะพวกเขาอยู่ข้างในไจโรสเฟียร์ ทำให้แคร์ไปขอให้โอเว่นช่วยเธอตามหาพวกหลานๆกลับมา ส่วนเกย์พูดว่ามีไดโนเสาร์ห้าตัว แต่แซกบอกว่าเขาเห็นแค่สี่ตัว เกย์จึงชี้ให้ดู ซึ่งมันคือไอเร็กซ์นั่นเอง ทันใดนั้น ทำให้ฝูงแองคิโลซอรัสพากันวิ่งหนีจนตัวหนึ่งหกล้ม อีกตัวจึงหันกลับมาสู้ ส่งผลให้ไจโรสเฟียร์กระเด็นออกมา สักพักไอเร็กซ์ก็พลิกตัวคู่ต่อสู้ขึ้นมากัดคอจนได้ พอแคร์โทรมาแซกเลยพยายามคว้ามัน ส่วนเกย์บอกให้พี่ชายมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทันใดนั้น ไอเร็กซ์จึงอ้าปากงับไจโรสเฟียร์ของพวกเขาและพยายามพังมัน แต่ทั้งคู่ปลดเข็มขัดจนหลุดออกมาได้ เลยรีบวิ่งหนีทันที ซึ่งมันตามพวกเขาแบบกัดไม่ปล่อย แล้วตอนพวกเขาเข้ามาถึงผาน้ำตก บีบให้พวกเขาต้องกระโดดหนีลงน้ำ พอมันไม่เห็นพวกเขา มันก็เลิกตือทั้งคู่ หลังจากนั้นสองพี่น้องก็กอดกันกลม อีกด้านโอเว่นเข้าไปดูใจของอะเพโทซอรัสตัวหนึ่งที่กำลังจะตาย เพราะฝีมือของไอเร็กซ์ โดยมีแคร์เข้ามาดูด้วยจนมันสิ้นลม เมื่อทั้งคู่เดินสำรวจต่อก็เห็นอีกหลายตัวอยู่ในสภาพเดียวกัน เขาจึงสรุปว่านางฆ่าพวกมันเพื่อความสนุก หลังจากนั้นพวกเขาก็ตามมาเห็นไจโรสเฟียร์ทำให้แคร์คิดว่าหลานของตัวเองไม่รอด โอเว่นเลยชี้ให้มองรอยเท้าของพวกเขา และตามมาจนถึงน้ำตก เธอจึงตะโกนเรียกหลาน แต่เขาสั่งให้เงียบเพราะกลัวไอเร็กซ์จะได้ยิน สักพักก็ตามหาเด็กๆต่อ ส่วนสองพี่น้องเจออาคารร้างหลังหนึ่ง จึงเดินเข้าไปสำรวจ และพบรถอีกคัน พวกเขาเลยคิดจะซ่อมมันตามที่ปู่เคยสอนไว้ อีกด้าน วิก หัวหน้ารักษาความปลอดภัยเข้ามาเสนอไซมอนให้ใช้พวกแรปเตอร์ตามล่าไอเร็กซ์ แต่เขาไม่เห็นด้วยและขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไป เมื่อซ่อมรถได้แซกและเกย์จึงรีบขับรถออกไปจากที่นั่น ซึ่งคาดกับพวกแคร์เพียงนิดเดียว นั่นทำให้พวกเธอต้องเผชิญหน้ากับไอเร็กซ์แทน ทั้งคู่เลยทำเป็นนิ่ง รอจนมันไปที่อื่น แล้วคว้าปืนที่อยู่ใกล้ตัวมา ทันใดนั้น พวกเขาจึงรีบโกยทันที พอไอเร็กซ์คำรามได้สักพัก ก็รู้ว่ามีบางอย่างบินอยู่บนหัว พอแคร์แจ้งตำแหน่งของพวกมันไปที่ห้องควบคุม ไซมอนก็สั่งให้ยิงนางจากเฮลิคอปเตอร์ นั่นทำให้นางวิ่งหนีเข้ากรงนกของเทอโรซอร์และคำรามใส่พวกมัน ส่งผลให้พวกมันบินหนีออกมาจากกรงขึ้นมาชนกับเฮลิคอปเตอร์ จนเจ้าหน้าที่เกือบจะตกลงไป ส่วนอีกคนถูกแทงตาย พอและนักบิน เฮลิคอปเตอร์ก็ตกลงมากระแทกพื้น จนเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ ทำให้ฝูงนกดึกดำบรรพ์ที่เหลือพากันบินแตกรัง โอเว่นจึงตะโกนให้แคร์หนีเข้าป่า พอเกย์เห็นเทอโรซอร์ก็บอกให้พี่รีบหนี แล้วตะโกนให้ยามเปิดประตูหมายเลขห้าด่วน ส่วนโอเว่นกับแคร์นั่งมอเตอร์ไซค์กลับมา เมื่อมีประกาศเตือนนักท่องเที่ยว พวกเทอโรซอร์ก็มาถึงพอดี ทุกคนเลยเผ่นกันป่าราบ ซึ่งมีบางคนโดนพวกมันเล่นงาน รวมถึงลูกของไทรเซราทอปส์ด้วย ตามมาด้วยซาร่าที่กลายเป็นหนึ่งในนั้น สักพักเธอก็ร่วงลงไปในสวนน้ำ แต่นกดึกดำบรรพ์ตัวหนึ่งตามมาจิกเธอขึ้นมาอีกครั้ง ทันใดนั้น พอแคร์พบหลานก็รีบเข้ามากอดทันที และพากันออกไปจากที่นั่น ต่อมาวิกก็ฉวยโอกาสประกาศยึดอำนาจในห้องควบคุม ลอรี่จึงรีบโทรแจ้งแคร์ ทันใดนั้น โอเว่นจึงขับรถพาพวกเขาหนี ตกดึกวิกก็ติดกล้องขนาดเล็กไว้ที่หัวของพวกแรปเตอร์ พอโอเว่นมาถึงก็ต่อยวิกทันที วิกจึงบอกนี่คือโอกาสที่จะใช้แรปเตอร์ช่วยชีวิตคน โอเว่นเลยอธิบายแผนการให้ทุกคนฟังว่าจะต้อนไอเร็กซ์ตรงประตูห้าและห้ามยิงแรปเตอร์ของเขา ส่วนแคร์สั่งให้พวกหลานๆขึ้นไปรอในรถตู้ หลังจากนั้นโอเว่นก็ให้พวกมันดมกลิ่นของไอเร็กซ์แล้วปล่อยตัวมันนำทางรถของพวกเขาไประหว่างเดินทางพวกแรปเตอร์ก็รายล้อมโอเว่นไว้ พอพวกมันลดความเร็วลงโอเว่นก็สั่งให้ทุกคนหยุด และเตรียมปืนยิงยาสลบติดกล้องอินฟราเรดทันที ไม่นานนักไอเร็กซ์ก็โผล่ออกมา แต่บลูกลับสื่อสารกับมันแทน โอเว่นเลยเดาว่าไอเร็กซ์น่าจะมียีนของแรปเตอร์ผสมอยู่ นั่นทำให้พวกมันพร้อมใจกันหันมามองพวกเขา วิกจึงสั่งให้ยิงทันที และมีคนหนึ่งยิงบาซูก้าใส่ไอเร็กซ์จนล้ม แต่มันยังลุกขึ้นมาได้ โอเว่นเลยเตือนให้ทุกคนระวังตัว เพราะพวกแรปเตอร์มีจ่าฝูงตัวใหม่แล้ว แต่นั่นไม่ช่วยอะไรเลย เพราะพวกเขาค่อยๆถูกพวกมันเก็บไปทีละคน เมื่อแคร์เห็นโอเว่นก็หยุดชะงัก ทันใดนั้นจรวดบาซูก้าก็ลอยมาโดนมัน ทำให้โอเว่นกระเด็นไปด้วย พอเขาเห็นบลูที่จำแบรี่ได้ โอเว่นก็ผิวปากเรียกให้มันตามเขามา ระหว่างที่แคร์อยู่กับหลานๆ พวกแรปเตอร์ก็โผล่มาเล่นงานเจ้าหน้าที่ แคร์จึงขับรถหนี ทันใดนั้น อีกตัวเลยวิ่งตามต่อ และกระโดดขึ้นรถได้ แต่โดนสองพี่น้องช่วยกันโต้กลับ สักพักโอเว่นก็มาถึง ด้านวิกโทรไปเตือนให้เฮนรี่รีบหนี เพราะที่นี่จะถูกปิดในวันพรุ่งนี้ ทำให้โครงการลับของพวกเขาจะโดนหางเลขไปด้วย ส่วนพนักงานคนอื่นอพยพออกไปกันหมด ยกเว้นลอรี่ที่ขออยู่ช่วยแคลร์ เมื่อเธอมาถึงก็บอกให้ทุกคนวิ่งไปที่ห้องควบคุม แต่ระหว่างทางพวกเขาก็ผ่านห้องวิจัยและหยุดแวะสำรวจ จนเห็นคนขนจีโนมของไดโนเสาร์ออกไป วิกจึงเข้ามาเฉลยว่าเฮนรี่ทำงานให้พวกเขา และจะนำพวกมันไปทำอาวุธชีวภาพ ทันใดนั้น วิกเลยพยายามทำให้เดลต้าสงบ แต่มันกลับงับมือของเขา ทำให้โอเว่นฉวยโอกาสหนี แต่โดนเดลต้าตามมาขวางหน้าไว้ เขาจึงวิ่งไปที่ภาพโฮโลแกรมเพื่อหลอกให้มันเสียเวลา อย่างไรก็ตาม พวกมันก็ตามมาล้อมหน้าล้อมหลังพวกเขาไว้ได้ โอเว่นเลยวางปืน พลางบอกให้บลูใจเย็น เพื่อปลดกล้องบนหัวให้มัน แต่แล้วไอเล็กซ์ก็ปรากฏตัว บลูจึงกลับมาคืนดีกับโอเว่น แล้วหันมาคำรามใส่ไอเล็กซ์แทน ทำให้ไอเล็กซ์ฟาดมันจนกระเด็น พอเห็นพี่น้องโดนทำร้าย อีกสองตัวก็พุ่งเข้าใส่ไอเล็กซ์อย่างไม่ลังเล โดยมีโอเว่นยิงสนับสนุน สักพักเกรย์ก็พูดว่าแค่นี้ยังไม่พอหรอก แคร์เลยวิ่งไปอีกที่ สักพักเอโคก็โดนเหวี่ยงไปที่เตาผิง ส่วนเดลต้ากลายเป็นรายถัดไป หลังจากนั้นไอเล็กซ์ก็เข้ามาเล่นงานพวกเขาต่อ และไล่ต้อนพวกเขาจนเกือบจะจนมุม ด้านแคร์โทรไปสั่งให้ลอรี่เปิดกรงหมายเลขเก้า แม้เขาจะไม่เห็นด้วย แต่สุดท้ายก็ทำตาม ส่วนแคร์จุดพลุรอ พอทีเร็กซ์เห็นก็ตามไฟของเธอมาทันที เมื่อเธอย้อนกลับมาก็โยนพลุใส่ตัวไอเร็กซ์ นั่นทำให้ทีเร็กซ์หันมาสนใจมันแทน และวิ่งเข้าใส่โดยไม่ยั้ง การต่อสู้ระหว่างสองยักษ์จึงเปิดฉากขึ้น แต่ในไม่ช้า ทีเร็กซ์ก็ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เพราะแขนของมันสั้นกว่า และโดนต้อนจนล้มลงไปบนพื้น ซึ่งก่อนที่มันจะโดนเผด็จศึก บลูก็วิ่งเข้ามาช่วยมันไว้ทัน ทั้งสองเลยมารุมกินไอเร็กซ์โดยไม่ได้นัดหมาย ทำให้สถานการณ์กลับตาลปัตร และไอเร็กซ์เป็นฝ่ายล้มลงไปนอนล่าง แต่พอมันลุกขึ้นมาได้ สุดท้ายนางอิจฉาก็โดนพายุลากลงไปกินในน้ำ เมื่อทีเร็กซ์กับบลูจ้องตากันได้สักพัก ทีเร็กซ์ก็เป็นฝ่ายเดินจากไป บลูจึงหันมามองโอเว่น แต่พอเขาส่ายหน้า บลูก็หันหลังกลับไปและวิ่งไปที่อื่น หลังจากนั้นพ่อแม่กับลูกๆก็ได้อยู่กันพร้อมหน้าอีกครั้ง สักพักแคเรนก็สวมกอดน้องสาว ส่วนโอเว่นชวนแคร์มาอยู่ด้วยกัน ทั้งคู่จึงพากันเดินออกไป ระหว่างนั้นทีเร็กซ์ก็เดินขึ้นมาที่ตึกหลังหนึ่ง และคำรามทิ้งท้าย ซึ่งมันเป็นตัวเดียวกับในจูราสสิกพาร์คปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ส่วนไอเร็กซ์ผสมมาจาก ดี เอ็น เอ ของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ เวโลซิแรปเตอร์ คาโนทอรัส ไจกาโนทอรัส มาจังกาซอรัส ลูกอปส์ และเทริซิโนซอรัส และยังมี ดี เอ็น เอ ของปลาหมึก กบ และงูอีกด้วย จบแล้วนะคะ ส่วนใครอยากดูภาคอื่นให้ลิงก์ไว้ที่ช่อง description แล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ